นกโมบายค่ะ หรือเขาเรียกว่านกโมบาย หรือนกประดับแขวนตามหน้าต่าง แขวนตามบ้านนะคะ ตอนนี้โดนลมค่ะ ลมพัดไปแล้วก็พัดมาค่ะ ทำให้ดูสวยงามไปอีกแบบนะคะ บรรยากาศค่ะ พาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะจ๊ะ ความสวยงามค่ะ อันนี้เป็นนกฝีมือของมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ไม่ใช่นกธรรมชาตินะคะ เป็นนกที่ประดิษฐ์ประดายขึ้นมาจากไม้ค่ะ ไม้บางๆ เอามาทำเป็นนกทาสีให้สวยงามค่ะ บรรยากาศนะคะ พาชมบรรยากาศค่ะ นกไม้โดนลมแกว่งไปแกว่งมาสวยงามอีกแบบนะคะ เจ้าของร้านก็ใส่ใจค่ะ พูดดูสินค้าให้ลูกค้านะคะ บรรยากาศค่ะ ความสวยงามนะคะ ของการเป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ บรรยากาศความสวยงามอีกแบบนะคะ พาชมบรรยากาศความสวยงาม นกสวยงามค่ะ เป็นฝีมือมนุษย์นะจ๊ะ